สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้ก็อยู่กับงานดัมอีกทีมงานหนึ่งนะครับของกรมชลประทาน อยู่กับอ่างเก็บน้ำ เจ็ดพัน ไร่ ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โอ้ก็ทีมนี้ก็จะใช้เป็น FVZ สามร้อย ครับคุณผู้ชม เป็นช่วงล่าง สิบ น็อต ก็วิ่งกันอยู่ สามคันนะครับ เห็น สามคัน ก็สำหรับงานอ่างเก็บน้ำนี่เราก็จะได้ชมกันแบบยาวๆครับ ทั้งงานดั้มงานตักงานดันนะ เอามาแล้วครับ คันเบอร์สาม FVZ สามร้อย ไม่รู้ว่าป๋าแกเนี่ยจะเอาลงไหน เอาเอาลงตรงนี้แหละป๋าอย่าไปไกล <laughs> ก็ใช้เป็นกระบะท้องเรือครับ กระบะท้องเรือหรือว่า เป็นกระบะดำเขาเรียกว่าดำดินเหนียวนี่แหละ ดำโคลนดำดินเหนียว กระบะพวกนี้ดินจะไม่ค่อยติดเหมือนกระบะปกติเอาคุณปู่เราก็ฟื้นแล้วครับ คุณปู่ ดี หก เอ ดี หก ห้า เอ คันที่สี่ของบ่อ เห็นสี่คันนะครับสำหรับแทรกเตอร์โอ้ หน้าลอยกันแทบทุกคันครับคุณผู้ชม โอ้โห เอาเอาก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณไปทางกรมชลประทานด้วยนะครับ ที่อนุญาตเราว่าเอื้อเฟื้อให้ทางช.วัชรพลเข้ามาถ่ายทำคลิปได้ อ่าฝั่งนี้ก็มีรถน้ำกำลัง กำลังลดฝุ่นครับลดฝุ่น <laughs> ลดปริมาณของฝุ่น ก็เป็นรถเดิมๆครับรถเดิมๆ ท่อเดิมๆนะ โอ้ <laughs> อันนี้แค่เบาๆนะครับผู้ชมแค่เบาๆยกหน้าทุกคัน ก็เป็นงานปากบ่อครับงานวิ่งดินไม่ไกลนะ เพราะว่าใช้พี่ใหญ่ตักใส่ครับวอลโว่สามร้อยห้าสิบดีตักใส่ ก็แป๊บเดียวก็เต็มก็ออกกันละ ดินประเภทนี้ค่อนข้างเหนียวค่อนข้างหนักครับคุณผู้ชม ค่อนข้างเหนียวค่อนข้างหนัก โอ้ ป๋าไปไหนป๋า ไปไกลหลายเด้อ เพราะป๋าแค่นั้นจะไปอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า โอ้ อ่าไปอีกฝั่งหนึ่งครับเราตามไม่ทัน เดี๋ยวก็มีขึ้นมาอีก อันนี้ก็เป็นบริเวณโดยโดยรวมครับโดยรวมของบ่อเรา ที่ผมมาถ่ายทำ ประมาณ เจ็ดพัน ไร่นะก็สุดหูลูกตาครับไกลมาก อ้าว พี่ร็อกกี้เราไปไหนเนาะนี่ วิ่งตัวเปล่าตัวปิวไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าพี่เบอร์สองนี่จะลอยหน้าไหมยกหน้าไหม อ่ะ รอบนี้ดินก้อนไม่ค่อยใหญ่ครับเลยไม่ยก อ่ะ มาละพี่เบอร์สาม ก็สำหรับ Volvo สามร้อยห้าสิบ ดี เรานี่ก็ตักแค่สามตักครับเต็ม สามตักเต็มสามตักออก วงกี้ใหญ่ สองจุดห้าสาม คิวตักใส่นะ ผมว่าช่วงล่างสิบน็อตนี่สวยดีครับสวยดี กระทะล้อก็สวยนะ สำหรับช่วงล่างสิบน็อต โอ้วันนี้นี่อากาศอากาศแบบร้อนอบอ้าวร้อนจัดครับคุณผู้ชม อ๋อเบอร์สี่ครับเบอร์สี่ โอ้สามตักนั้นก็ถือว่าเยอะอยู่นะผู้ชมนะ สามตักตักใส่นี่ก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะครับ อ่ะ ลอยนิดๆครับลอยนิดๆ โอ้ป๋าเบอร์หนึ่งเนี่ยจะไปนู่นครับไปไกลๆ ไปดำอีกฝั่งหนึ่ง ก็ทำขอบอ่างทำสันอ่างครับผู้ชมนี่ ด้านหลังผมก็จะมี บี หกห้า เอ ก็เป็นคนปู่เราอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวก็คงจะมี คลิปแยกของเขาครับสำหรับ บี หกห้า เอ เอ๊ะ ทำไม อ่ะมาแล้วครับ รู้สึกว่าทิ้งช่วงไปนาน ก็เป็นงานปากบ่อวิ่งใกล้ๆครับแต่ว่ารถดำสามคันนี้ คือ ไม่ทันแมคโครนะ บางทีแมคโครอาจจะต้องจอดรอครับ จอดรอหรือว่าขึ้นลำรอ บางทีรถดำก็รอแมคโคร <laughs> อ่ะคันเบอร์สองครับเบอร์สอง ก็ขอลากันไปกับ FVZ สามร้อย ของกรมชลประทานนะครับสำหรับงานดัม งานทำ สันอ่างสันขอบอ่างนะครับ ก็รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ ลาละครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ